สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยอีกเช่นเคยเด้อครับผม อู๋นำไชยจะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทางนำกันเด้อครับ กะมื้อนี้กะมาแต่โรงเรียนเด้อครับผม บรรยากาศฝนตกเด้อครับ อยู่บ้านแม่น้ำเชียเนาะครับผม กะบ่ได้ลงไปท่งเด้อครับ มาอยู่หน้าบ้านแม่น้ำเชียครับ ที่จะมาตามเลขให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ กะมื้อนี้กะมาตามที่ทุกคนรอคอยเด้อครับผม เลขน้องพีเด้อครับ เพิ่นบ่ได้ฝัน เพิ่นว่าเพิ่นเห็นครับ เลขเห็นน้องพีนี่แม่นๆ เด้อครับ งวดก่อนน้องพีก็ให้ตรงๆ เลยเด้อครับผม อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับ เลขน้องพีนี่มาได้ทุกรูปแบบเด้อครับ เอา กะขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่มารับชมรับฟังอู๋นำไชยเด้อครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชย กะขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคๆ หมานๆ เด้อครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปอู๋นำไชยเด้อครับ ร่ำรวยนำกัน ครับผม นี่ครับ ก็เป็นเฮือนน้องพีเนาะครับผม อู๋นำไชยก็ตามถึงบ้านเด้อครับ น้องพีก็มาแต่โรงเรียน เพิ่งได้มาพักนะครับ นี่ครับ บรรยากาศเฮือนน้องพีเนาะครับ เป็นเฮือนไม้นะครับผม อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือนะครับ แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่น้องพีปลูกเอาไว้ครับ สวนมะนาวนำเด้อครับ มันเป็นหน่วยแล้วมันสิหมดยามแล้วเนาะครับ นี่แหละครับ บ้านน้องพี น้องพีก็อยู่หน้าประตูแล้วครับผม โอ้ ถือสมุดมาให้อ้ายพร้อมตัวนี้ มีตัวใดล่ะพี่ หวัดดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่กันนะ
สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ
ครับ เฮ็ดหยังอยู่ อยู่ในเฮือน
กินข้าวครับ
เข้าไปนั่งเว้ากันในเฮือนปะซั่น โอ้ กินต้มมาม่าติ มาแต่โรงเรียนเนาะ โอ้ ยิ้มดีขนาดเลย นี่สวนหลังบ้านแม่นบ่พี่
สวนครัว
สวนครัว โอ้ ต้นบักหุ่งก็มี
แต่กี้งามกว่านี้
แต่กี้งามกว่านี้ติ
มีบักโมอยู่
บักโม บักโมก็มีแม่นบ่พี่
ครับ แต่กี้ได้ มันก็เลยถาง
มันฮกก็เลยถางถิ่มเนาะครับ บุกถึงบ้านเลยเนาะพี่ โอ้ คืออ้วนขึ้นแท้เนาะ
กินข้าวอ้วนครับ
กินข้าวอ้วนเนาะครับ มาขัดจังหวะน้องเด้อครับ ว่างหั้นกินต้มมาม่าเนาะครับผม มื้อนี้น้องก็ได้ตัวเด็ดตัวดีเนาะครับ เอา พามาเบิ่งกันนะพี่ โอ้ เดี๋ยวๆ หมากอีหยังนี่พี่
โตน
หมากโตน โอ้ อยู่พอดีเลยตัวนี้ กับหม่องที่วาง พร้อมเสิร์ฟตัวนี้พี่ <laughs> สวนไหม สวนหลังบ้านนะครับ
ปวดยังหัวอ้ายบักหลาย
เทิงหัวติ โอ้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ตัวพี่ จังว่าพี่นอนหลับอยู่นี่ มันหล่นใส่หลังคาเฮิมนี่ คือสิสะเดิดดงเนาะ
ไอ้อีหลี
ตกใจเลยติ
ครับ
โอ้ <laughs>
เดี๋ยว
มีฮอดไก่เนาะ
นี่ครับ
ครับ ได้มาม่ามาได้ แม่น้ำเสียแม่นบ่
แม่น้ำเสีย
อ๋อ เอา นี่ครับน้อง หม่องอยู่น้องนะครับ มาจากโรงเรียน พ่อกับแม่ไปนาเด้อครับ ได้อยู่ผู้เดียว ต้มมาม่ากิน เบิ่งโทรทัศน์ เบิ่งโทรศัพท์เนาะ
ครับ
เอามานั่งหม่องแจ้งๆ กันนะพี่ น้องพีก็ได้มาบอกแนวทางเนาะครับ
ครับ
เป็นจั่งใดก็พี่ แนวทาง เห็น
แนวทางอัน เห็นอยู่โรงเรียนบ่ครับ คือเก่าล่ะ
โอ้ เห็นอยู่โรงเรียนเนาะครับ
แล้วก็หวยปวกจะเป็นห้างหยังครับ
คือยังหวยปวกติ
หวยปวก
อ๋อ หวยปวก <laughs> แล้วมันเป็นฮังติพี่
ครับ แล้วมันแตกออกครับ
โอ้ มันแตกออก
เลขนี่เป็น 3 หรือ 8 ครับ
ครับ เบิ่งบ่ค่อยรู้เนาะพี่เนาะ
ครับ มันงอคือกัน
มันงอ อยู่โรงเรียนนี่พี่เห็นผู้เดียวแม่นบ่
อันนี้เห็นหลายอยู่ ว่าทำความสะอาดครับ
แต่ว่าพี่นี่เห็นเป็นเลขเลยแม่นบ่ครับ
ครับ
โอ้
แต่ก็บ่ชัดปานใด
แต่ก็บ่ชัด มันนอนอยู่ โอ้ ได้กันนะพี่
นี่ครับ
น้องเขียนไว้เด้อครับ
นี่ก็ 3 หรือ 8 นะครับ
ครับ อันนี้ล่ะพี่
นี่บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยว <laughs> อันนี้ 0 เนาะ
ครับ เป็น 0 เลย
โอ้
แต่ครึ่งท่อนหนึ่งอะ
พี่คิดว่ามันแม่นตัวใด
น่าจะ 03 38 เนี่ย 08
08 กับ 03 ติ
ครับ
เอาเขียนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกันนะ เลขที่พี่ตีออกมาให้อ้ายเบิ่งเลยเด้อ ครับ โอ้ น้องก็
ครับผมเนี่ย
ครับ กลับพร้อม บนหรือล่างล่ะพี่คิดว่า บนล่างแล้วเนาะ
คือ
โอ้ ตั้งใจเขียนขนาดเลยเด้อครับ
เนี่ย
เอา เลขน้องเด้อครับ 03 30 80 83 บาดนี้
0
แม่น แล้วบาดนี้ เอา 83 กับ 38 กันนะ เฮาแยกกันนะ อาจจะได้เขียนให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งตัวใหญ่ๆ เนาะพี่เนาะ
เนี่ย
ครับ
มักตัวใดก็เลือกเอาเด้อ
ครับ มักตัวใดก็เลือกเอา น้องพีบอกครับ มาได้หมดเนาะพี่เนาะ
ครับ
พี่มักตัวใดในนี่
มักกัน 83 นะครับ
มัก 83 แม่นบ่
ครับ
โอ้ 83 ขีดไปเลยครับผม เดี๋ยวน้องสิได้บ่ ครับผม เอา
ถ้า 8 กับบริษัทจะดีอยู่เด้อ
ครับ 8 ติ
ครับ
โอ้ 8 พี่มัก 8 อยู่แม่นบ่งวดนี้
มักอยู่เด้อ
มักอยู่แล้ว โอ้ ไปเห็นคือยังขวยปวกติ
ครับ
ทำความสะอาดโรงเรียน
ครับ
โอ้
แต่วันพุธ
แต่วันพุธติ
ครับ
เป็นจั่งใดกินข้าวอยู่โรงเรียนบ่อิ่มติ คือได้มาต้มมาม่ากินอีก
แต่อิ่มอยู่ น้ำย่อยมันหลาย
โอ้ น้ำย่อยมันหลาย อ้วนน่ะ อ้วนคักเด้ช่วงนี้ครับ
อยู่โรงเรียน
กำลังอยู่ดี กินดีนะครับ น้องพี พวมสิใหญ่เนาะพี่เนาะ
ครับ
ใกล้ขึ้น ม.นำอ้ายแล้ว อยู่ ป.ใดก่อ
4
อยู่ ป.4
ครับ
โอ้ อยู่ ป.4 ก็ผู้ใหญ่ปานนี้ตัวนี้ ที่จะขึ้น ม.1 ปาด งวดนี้มาแท้ๆ แม่นบ่พี่
ครับ
งวดนี้มาแท้ๆ อีพ่ออีแม่ไปไสล่ะพี่
ไปตัดไม้
อยู่นาติ
เออ เมื่อวานก็ได้เห็ดปวกเต็มคุเลยครับ
เห็ดอีหยังล่ะพี่
เห็ดปวกครับ
โอ้ เห็ดปวก คือบ่ไปส่งให้แหน่ อ๋อ มื้อนั้นยังเอาไปส่งอยู่เนาะ
เห็ดปวกเมื่อวานแกงหม้อหนึ่ง
โอ้
หมดพอดี
มื้อนั้น
คาบเดียว
มื้อนั้นพี่เอาไปส่งอ้ายแซ่บอยู่ เห็ดอีหยังก็พี่เอาไปส่งอ้าย
ไปเห็ดเก็บครับ
เห็ด บ่แม่นเห็ดปวกเด้ พี่มาส่งอ้ายมื้อนั้นเนาะ
นั่นว่าไปเก็บอยู่ภูตะคาม
โอ้ ไปเก็บไกลเนาะ พี่ไปอยู่บ่
บ่
<laughs> ตื่นบ่ทันแล้วเด้
จะไป ต้องไปโรงเรียน
ครับ ไปโรงเรียน โอ้ อิ่มบ่มาม่า
อิ่ม
ครับ
อันนี้อิ่ม
กินทันหมดอยู่เนาะ
สองห่อ
อ้ายมาขัดจังหวะพอดี
สองห่อเลย
สองห่อ ป๊าด สุดยอดขนาดเลย อยู่เฮียนผู้เดียวเนาะพี่ คักขนาดเลย งวดจะมีโค้งสุดท้ายอีกบ่พี่
จะเบิ่งก่อนครับ
ถ้าเบิ่งก่อนเนาะครับ อ๋อ ท่านผู้ชมครับผม น้องก็ได้มาให้แนวทางแล้วนะครับ ที่ทุกคนรอคอย อู๋นำไชยก็สิเขียนใส่หน้ากระดานตัวใหญ่ๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ เอาอวยพรให้อีพ่อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่กันนะ
ขอให้ร่ำรวยนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่
ครับ
ถืกหวยรวยๆ ไปนำกันนะครับ
ครับ โอ้ ครับ น้องพีก็ได้มาตามแนวทางให้อู๋นำไชยเด้อครับ ก็เป็นเลขบ่หลายหางนะครับ แต่ชัวร์ เอา สำหรับคลิปนี้อู๋นำไชยก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยเงินทองนำกันเด้อครับ ถูกหวยรวยเงิน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ